อีกหนึ่งกิจกรรมนะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้ยินได้ฟัง และก็เป็นแห่งเดียวในโลกใบนี้นะฮะก็คือกิจกรรมโยนโยนบัวนะครับที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยท่านนายอำเภอธวัชชัยนามสมุทรซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเรา สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับก็
วันนี้ปร ครับสวัสดีครับ
ครับท่านนายอำเภอธวัชชัยนามสมุทรนะนายอำเภอบางพลีนะครับท่านครับพูดถึงกิจกรรมการโยนบัวเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมีไฮไลท์พิเศษอย่างไรสำหรับปีนี้ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทั้งหลายครับ ครับครับ ครับปีนี้การจัดงานประเพณีรับบัวนะฮะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะซึ่ง เรา จะจัดนะฮะระหว่างวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ นะครับถึง สิบสี่ ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี นะครับแล้วก็ คือปีนี้เริ่มงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับภายในงานก็จะมี กิจกรรมต่างๆมากมายนะฮะไม่ว่าเป็นการแสดงวิถีชีวิตของ ชาวบางพลีในอดีตนะครับ มีการแสดงเกี่ยวกับอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยของนักศึกษานักเรียน แล้วก็จากชมรมผู้สูงอายุในพื้นที่นะฮะและจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะร่วมกันเอาการแสดงมานะครับมาแสดงในงานแต่ละวันนะครับมีการประกวดการร้องเพลงไทยลูกทุ่ง
ครับนะฮะก็ขอบคุณนะฮะท่านนายอำเภอธวัชชัยนามสมุทรนะฮะนายอำเภอ
มี
บางพลีนะฮะก็ขอบคุณมากครับกับเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกหนึ่งกิจกรรม ก็รอสักครู่นะฮะเมื่อ ครับก็ขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะสำหรับเรื่องราวกิจกรรมที่เราพยายามที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับสายท่านนายอำเภอหลุดไปนะฮะเดี๋ยวจะกลับเข้ามาใหม่ก็ขอบคุณเมื่อสักครู่นี้ขออภัยด้วยนะฮะเนื่องจากว่า เสียงนั้นไม่เคลียร์นะเสียงไม่เคลียร์ทางหนองคายด้วยนะครับขออภัยด้วยเราพยายามที่จะเก็บบรรยากาศนะฮะ อย่างมากมายเพื่อที่จะมาฝากถึงพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะเข้าสู่บรรยากาศของการรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับในช่วงนี้เนี่ยถือว่าการท่องเที่ยวนั้นก็จะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่จะทำให้บรรยากาศของ ทุกๆพื้นที่นะครับทำให้เกิดการกระจายรายได้ แล้วก็รวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยนะฮะให้มีการตื่นตัวในช่วงนี้นะครับนะครับ นี่คือบรรยากาศของงานที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันก็คืองานโยนบัวนะครับได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอบางพลีนะครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขออภัยด้วยนะครับเมื่อสักครู่สัญญาณไม่ค่อยชัดครับท่านนายอำเภอครับช่วยเล่ากิจกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับกิจกรรมการโยนบัวนะฮะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรรวมไปถึงกิจกรรมมีอะไรบ้างแล้วก็มีไฮไลท์พิเศษอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับงานประเพณีรับบัวนะครับ สำหรับปีหกสามนี้นะฮะเราเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับถึงวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็จะ มีพิธีเปิดนะฮะที่วัดหลวงพ่อโตนะครับโดย ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะเปิดไปแล้วก็จะมีลานวัฒนธรรมต่างๆนะแสดงวิถีชีวิตของ ชาวบางพลีในอดีตนะแล้วก็วิถีชีวิตชาวนาชาวมอญนะซึ่งสถานที่จัดงานนี้จะอยู่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีนะฮะจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็บริเวณที่
ครับ ครับ
วัดหลวงพ่อโตนะครับหรือวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงนะครับสำหรับไฮไลท์ของงานนะฮะก็จะอยู่วันที่หนึ่งนะครับพฤหัสบดีที่หนึ่งตุลาคม
ครับ ครับ
นะครับจะมี ขบวนแห่เรือหลวงพ่อโตทางน้ำนะครับที่จะเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ราชการของเทศบาลตำบลบางพลีนะครับล่อง
อืม
ล่องมาตามลำคลองสำโรงนะครับ มาผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีกิจกรรมไฮไลท์ในวันนี้ก็จะมีการโยนบัวนะเพื่อบูชานะหลวงพ่อโตอธิษฐานขอพรเป็นสิ่งดีๆนะครับโดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้านะครับ
ครับ ครับ อืม ครับครับงานมีวันเดียวเหรอครับท่านนายอำเภอครับ
มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ฮะ
อ๋อยี่สิบแปดนะฮะ
ยี่สิบแปดถึงหนึ่งตุลาแต่ไฮไลท์จริงคือวันที่หนึ่งตุลานะครับ
ครับครับอยากจะฝากบอกถึงพี่น้องประชาชนให้เตรียมตัว ไปร่วมงานเนี่ยต้องมีอะไรพิเศษไหมเช่นวางแผนการเดินทางรวมไปถึงจุดต่างๆอยากจะพิเศษตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ฝากไว้นะฮะ วางเรื่องการเดินทางนะครับเรามีจัดสถานที่จอดรถไว้นะที่
ครับ
โรงเรียนวัดบางพลี นะรับบำรุงนะครับแล้วก็บริเวณโดยรอบแล้วก็ทางวัดหลวงพ่อโตนะครับก็จัดสถานที่จอดรถไว้ของวัดนะจำนวนสิบสามไร่นะครับเป็นสถานที่จอดรถนะก็ฝากผู้ที่จะมานะคือเรายังอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของ
ครับ ครับ
โรคโควิด สิบ
ครับ
เก้า นะก็นะรณรงค์ให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับมาเที่ยวงานทุกคน นะครับเว้นระยะห่างนะครับ
ครับ อืมนะฮะผมก็พยายามนึกอยู่นะฮะว่า <laughs> งานโยนบัวในครั้งนี้เนี่ย ผู้คนนั้นจะ ก็เลยครับไปร่วมกิจกรรมแล้วก็จะมีการป้องกันตนเองอย่างไรนะครับและในในส่วนของเนื้องานนะฮะท่านท่านนายอำเภอครับมีเรามีหน่วยใช่ไหมที่จะให้ความสะดวกสบายรวมไปถึงหน่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของป้องกันอะไรต่างๆนานานี่เรามีเรามีหน่วยงานตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเราตั้งจุดคัดกรองไว้บริเวณทางเข้าของงานทุกจุดเลยครับ โดยมีเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองร่วมกับเจ้าที่ของสาธารณสุขแล้วก็สมในพื้นที่
ครับ ครับ
นะจุดตั้งจุดคัดกรองนะอุณหภูมิก่อนเข้างานนะครับแล้วก็มีเจ้าที่ตำรวจร่วมกับชลบแล้วก็พปลนะครับดูแลความปลอดภัยบริเวณงานนะครับ
ครับ ครับ นะฮะก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะฮะที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็จะทำให้เรื่องของการท่องเที่ยวนั้นมีความคึกคักอย่างแน่นอนครับขอบคุณท่านนายอำเภอบางพลีนะครับท่านนายอำเภอธวัชชัยนามสมุทรนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะฮะกิจกรรมโยนบัวซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเรื่องของการท่องเที่ยวไทยนะครับให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีโอกาสได้ไปพักผ่อนหย่อนใจแต่อย่างที่ท่านนายอำเภอได้นำเรียนนะครับเรื่องของมาตรการคัดกรองจุดคัดกรองต่างๆแล้วก็รวมไปถึงเราต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะฮะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย มันอาจจะไปไปแพร่เชื้อหรือไปติดเชื้อมานี่ก็อันตรายเหมือนกันนะก็ป้องกันไว้ไม่ประมาทกันละกันนะเอาละครับทุกท่านครับเดี๋ยวเราไปว่ากันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสังคมซึ่งมีหลายเรื่องนะครับที่น่าสนใจวันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจาก บุคคลท่านหนึ่งนะฮะที่มีความสนใจในการที่จะให้ความช่วยเหลือและก็ลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถือว่าเป็น บุคคลที่น่าสนใจวันนี้เดี๋ยวสักครู่เราจะกลับมาครับสักครู่เดียวครับ
สามขั้นตอนการใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งในสถานการณ์โควิด สิบเก้า หนึ่ง ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านพร้อมเตรียมหลักฐานการแสดงตนตรวจสอบรายชื่อวัดอุณหภูมิจากเจ้าหน้าที่หากอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วเข้าหน่วยเลือกตั้ง สอง ยื่นหลักฐานแสดงตนถอดหน้ากากเพื่อแสดงตัวกับเจ้าหน้าที่ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อและต้นขั้วบัตรล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งรับบัตรเลือกตั้งเข้าคูหาลงคะแนนหย่อนบัตรเลือกตั้งลงหีบบัตรด้วยตัวเอง สาม ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้งสำหรับบุคคลที่มีอุณหภูมิสูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศากกต.จัดที่ลงคะแนนพิเศษไว้ให้โดยมอบหลักฐานแสดงตนให้กับเจ้าหน้าที่เราไปที่นั่งพักรอกรรมการประจำหน่วยจะดำเนินการเรื่องการแสดงตนและมอบบัตรเลือกตั้งให้เพื่อให้สิทธิ์ลงคะแนนและหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตัวเองหลังลงคะแนนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ใช้สิทธิ์อย่างมั่นใจด้วยมาตรฐานการรักษาความสะอาดและปลอดภัยจากกกต.
นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
กกต.เร่งขับเคลื่อนภารกิจจัดการเลือกตั้งและพัฒนาสังคมประชาธิปไตยโดยกำหนดให้มีทิศทางการดำเนินงานที่ชัดเจนสอดคล้องเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปีแผนการปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง รวมทั้งสามารถขับเคลื่อนการดำเนินงานและติดตามประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุผลสำเร็จแผนยุทธศาสตร์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ยี่สิบ ปีจึงเกิดขึ้นโดยเน้น สาม ยุทธศาสตร์ดังนี้ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง เร่งรัดการบูรณาการการบริหารการจัดการเลือกตั้งและการบริการดิจิทัล ยุทธศาสตร์ที่ สอง เสริมความเข้มแข็งของเครือข่ายประชาธิปไตย และส่งเสริมการพัฒนาพรรคการเมือง ยุทธศาสตร์ที่ สาม เสริมสร้างความรู้พลังศรัทธา และพลังร่วมวิถีการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อก้าวไปสู่การเสริมสร้างความเข้มแข็งของกระบวนการเลือกตั้งที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน และพลังร่วมในการขับเคลื่อนสังคมไทย ไปสู่วิถีการคัดสรรคนดีมาปกครองบ้านเมืองอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน